สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา 17 นาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ ร่วมรำลึก 90 ปีคีตสมัยครูอุทัยแก้วละเอียด ศิลปินแห่งชาติ ผู้มีคุณูปการต่อดนตรีไทย ดร.ยุพาทวีวัฒนกิจบวร ปลัดกระทรวงวัฒนธรรมเป็นประธานพิธีเปิดงาน 90 ปีคีตสมัยครูอุทัยแก้วละเอียด ศิลปินแห่งชาติ โดยมีนายสวิทย์ทับทิมศรีประธานคณะกรรมการการจัดงาน นางพิมการชัยจิตสกุลที่ปรึกษากระทรวงวัฒนธรรม ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม ครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษา และผู้แทนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม ณ หอศิลป์แห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรม โดยปลัดกระทรวงวัฒนธรรมได้กล่าวว่ากระทรวงวัฒนธรรมให้ความสำคัญและสนับสนุนศิลปินแห่งชาติ ผู้เป็นปูชนียบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเชี่ยวชาญในศิลปะแขนงใดแขนงหนึ่ง และได้อุทิศตนเพื่อรักษาสืบทอดสร้างสรรค์ พัฒนาศิลปะแขนงนั้นมาโดยตลอดต่อเนื่องยาวนาน มีผลงานเป็นที่ประจักษ์เป็นประโยชน์ต่อการศึกษา เรียนรู้และสืบสานศิลปะวัฒนธรรมของชาติ โดยเฉพาะครูอุทัยแก้วละเอียดศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทย ปีพุทธศักราช 2552 ผู้มีคุณูปการต่อแวดวงดนตรีไทย อุทิศตนถ่ายทอดทักษะความรู้ทางด้านดนตรีไทยแก่ลูกศิษย์ด้วยความมุ่งมั่น เป็นคนดีมีเมตตามีคุณธรรม ดำรงชีวิตด้วยความพอเพียง และเนื่องด้วยในวันที่ 23 กรกฎาคม 2565 เป็นวันครบรอบ 90 ปีชาตกาลของครูอุทัยแก้วละเอียด กระทรวงวัฒนธรรมจึงบูรณาการความร่วมมือกับคณะกรรมการหน่วยงานเอกชน จัดงาน 90 ปีคีตสมัยครูอุทัยแก้วละเอียด ศิลปินแห่งชาติ เพื่อเป็นการแสดงความกตัญญูเผยแพร่ผลงานเพลงของครูอุทัย รวมไปถึงเพื่อให้ประชาชนและเยาวชน ได้ตระหนักถึงคุณค่าความสำคัญของดนตรีไทย ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาติ และร่วมกันรักษาสืบทอดต่อไปค่ะ
ต้องบอกว่า พ่อเนี่ยมีคุณูปการนะคะแล้วก็สิ่งที่ลูกศิษย์ทำในวันนี้เนี่ย ก็แสดงถึงความกตัญญูที่มีกับครูบาอาจารย์ก็อยากจะให้เป็นตัวอย่างนะคะแก่เยาวชน รุ่นต่อๆไปค่ะว่า คนเราจะเจริญก้าวหน้าได้เนี่ยก็ต้องมีความกตัญญู ก็ภูมิใจที่ได้เกิดเป็นลูกพ่อนะคะแล้วก็วันนี้กว่า300ชีวิตเนี่ยก็มาด้วยใจก็จะเห็นว่าเพราะฉะนั้นดนตรีไทยไม่สูญหายแน่นอน นะคะด้วยเรามีเยาวชนเนี่ยได้สืบทอดคือดนตรีไทยที่พ่อทำไว้เนี่ยนะคะมีการประยุกต์ด้วย นะคะคือมีการประยุกต์ ให้ร่วมสมัยด้วยแล้วก็ นำ ทำนองเพลงหลากหลายภาษานะคะมาผสมผสานให้เกิดความไพเราะแต่อย่างไรก็ตามพ่อก็ยังทรงไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณีของดนตรีไทยที่ถ่ายทอดมาจากคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะ นะคะอะไรที่เป็นเพลงการที่เป็นทางการเนี่ยก็จะไม่ผิดเพี้ยนไปเลยค่ะ ก็ใครที่เห็นพ่อบรรเลงดนตรีเนี่ยก็คืออันนี้แหละคือเพลงของคุณครูหลวงประดิษฐ์ไพเราะค่ะก็อยากจะให้ช่วยกันสืบทอดนะคะดนตรีไทยที่เป็นมรดกของชาตินะคะเพราะว่าไม่มี ชาติไหนคิดว่าเพลงไทยเดิมของเราเนี่ย ไพเราะเพราะพริ้งนะคะแล้วนอกจากนี้เนี่ยนักดนตรีไทยทุกคนไม่ใช่ว่า จะเก่งกาจในเรื่องเพลงการอย่างเดียว วัฒนธรรมประเพณีของนักดนตรีไทยทุกคนก็คือความกตัญญูรู้คุณ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เล่นดนตรีไทยเนี่ยก็จะได้ซึมซับ ในวัฒนธรรมที่ดีงามนั้นไปด้วยค่ะ